ตาย <laughs> อย่าบอกใครว่าได้จบช่างยนต์มานะเนี่ยกิฟอ่ะอยู่งี้เนี่ย เห็นยัง
อืมเห็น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 
ตัวเลขขึ้นแล้วนะเออดิ ไหนมันมีกิฟอยู่มีล็อกเข้าไปอยู่เนี่ย โอ้ยตายกู ไหนวะเดี๋ยว มันมีอะไร
ลืม
สังเกตไหมเนี่ยมีอันนี้ก็มีสีแง่งเหมือนกันเนาะ
อืม
ถอดหลอดไฟ บอกวิศวกรทำมาไม่ดีเราถอดได้เป็นเอง ดันเข้าไปอย่างเงี้ยครับเข้าอย่างงี้เนาะแล้วก็หมุนเข้าครับอย่างงี้ เวลาจะถอดออกครับหมุนอย่างงี้ครับเนี่ยหมุนอย่างงี้ หมุนอย่างงี้แล้วดึงออกมาเลย
mark ตำแหน่งกันนะอันไหนอยู่บนไหนอยู่ล่าง
ได้แล้วเนี่ยออกแล้วทางไหนก็ได้มันมีแง่งอยู่นี่อยู่อย่างงี้เนี่ยตัวนี้นะ
อือฮึ
สังเกตอันนี้นะสองอันเนี่ย นี่แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างงี้ มันจะอยู่กลางๆอ่ะตัวนี้ อืม เข้าแล้วครับแล้วก็หมุนล็อกไปแค่นี้
อืม
อืม แล้วก็ตอนออกก็หมุนอย่างนี้หมุนออกแล้วก็ดึงออกมาโอ้โหกูไปงัดที่ออกเอาออกซะด้วยนะงัดเมื่อกี้น่ะ แล้วส่องหลอดไฟดิ หลอดไฟนี่ง่ายอยู่ไม่เหมือนดีแม็ก อย่างเงี้ยง่าย สังเกตตัวนี้อยู่ข้างบนนะตัวนี้นะไอ้ไอ้แง่งเดียวนะอยู่ข้างบนเออตัวนี้อยู่ข้างบนนะสังเกตดีๆแค่นั้นแหละวิธีสังเกต
ง่ายอยู่บน
อย่าให้มันโดนอันนี้นะหาอะไรมาใส่
หาหาหากระดาษมาห่อกันมั้ยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
มันลองหากระดาษมาห่อกัน
ตัวใครตัวมันแล้วกัน โอ้น้ำเข้าว่ะ เข้า นี่มันแงะได้นะแต่ต้องใจเย็นๆนะต้องแงะต้องวางแงะแงะ
โอ้โหแงะเรื่องยาวเลยอย่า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 พาแงะ อย่าพาแงะ
ไม่ยากครับผมเคยแงะอยู่
ผมเห็นไอ้แถวนั้นมันเป่าเอาเลยจ้ะ
ผมเคยแงะอยู่เพราะว่า
ไอ้คลิปของต่างประเทศ
พอได้แล้วเออไป
มันเล่นนี้เลย